เปลี่ยนไปสอบได้หมด ฝึก เขาเรียกทหารมา ผมลูกเรียนในสามสิบปีแล้ว
มาละวะ
แต่ดีไม่ใช่
นี่ ไปนี้ อ่ะ
โอ้อันหมวดของไอ้กุ้ง
เสีย
ตั้งช่วงอ่ะ
ฮะ
ตั้งช่วงหมวด
อะไรเหรอ
นวดตั้งนวด แปะโคตร
อ๋อ
คุณจะมาออกข้างช่วง
ซื้อใหม่
แต่บุญมันจะได้ถึงอยู่กับมันมันมี
อุ้ยต้นนี้สวยจังเลยต้นดอก
เดี๋ยวก็ไปซื้อใหม่ไง ไม่วัดด้วยเหรอวัดใส่ได้
วัดคอ วัดอะไร
วัดก่อน
ใช่วัด ผมว่าทอยอ่ะ
อืมใส่ถูก
โอ้โห ไป
อันนี้
หนึ่งหนึ่งเป็นแมน
เนาะ
น้อง
ขาสั้นเอาไหม
เอา
ฮะ
เฮียเขา
เอา
เอา เสื้อผ้ามาให้พี่ชาย
ไม่เอาทำไม
เดี๋ยวพี่บุญ <laughs> เดี๋ยวมาใส่พี่บุญ
ขี้เกียจนะ
เขาไม่เอาแล้ว เขาไปทิ้งไว้ที่บ้าน
ผมก็เอาไปทิ้งไป
ไม่ใช่ ตอนเขาไปทำงานเขากลับแล้วเขาก็
ต้อง เที่ยวกี่ปุ่นต้องต้มก่อนมันถึงขี้เกียจ
ทำไมอ่ะ
เป็นขี้กาบ
ขี้เกียจ
พี่ใส่ไหมพี่ใส่ไหม
นี่เหรอ โอ้
พี่จอดไว้นะ
ฮะ
โอเค
อุ้ยพี่ราตรีมาเหรอคะพี่หง
ไม่เอา
ใช่ไม่เอา
ทำกับข้าว
ฮะ
มีเยอะ
ขนของมาซื้อพัดลมมาอีกเนี่ย
ไม่ใส่อะไรเงี้ย
ใช่ หนักใจโม่ นี่คือหนัก
เอาไป
มา เอาไปใส่ไว้ที่เขา
เสื้อใหม่อย่างนั้นแหละ
นี่นะ
ซักให้หมดเรียบร้อย
อืม
นี่ตรงนี้
นี่ของผม
พี่ชาย เออ
โอ้
นี่คนที่สาม
แล้วก็มีเสื้อผ้าเด็กๆ มีเด็กใส่ไหม
เล็กอยู่เลย
ฮะ เด็กเล็ก
เล็กเล็กสุดละ
เด็กตัวแค่เนี้ยเท่า ตัวมาเนี้ย
อ๋อ
ฮะ
จะแตงเนาะ
อุ้ย
แต้มตัวเล็ก
โตแล้ว
นี่
อันนี้มันเด็ก
เด็กนั่นสามขวบไปมันไม่นะ
อันนี้มันสาวแล้วไม่ใช่เหรอ
ฮะ
โอ้โหจะแต่งงานแล้วแต้มอะแต้มก็จะเรียนมหาลัยแล้ว
จะไปเป็นนี้แล้ว
เออ
อยู่มชอยู่เชียงใหม่แล้ว
สาวแล้ว
อืม
สาวมันเป็นสาวเดียวนะ ไปแล้วนะ
อันเนี้ยได้เนี่ยอ่ะ
ไหน
เนี่ย
พอแล้วก็
แต้ม
ไม่ใช่
แต้ม
เสื้อคนโตเนี่ย
เอาไว้ให้ไปดอก
ยกไม่ไหวแล้วเว้ย
เออดู พี่น้อยไงเมียพี่ทองไงใส่ทำสวน
นี่ไม่ท้องหรอ
เออ
นี่เสื้อหง
เดี๋ยวเอาเหมา
เสื้อลูกสาวปะ ใครใส่ไม่รู้คงจำไม่ได้แล้วเสื้อตัวเองจำไม่ได้เยอะมากเพราะขายเสื้อผ้า พี่ราตรีกินเป็นไหมวุ้น ต้มปลาใส่ด้วยนะคะ ต้มปลาให้สุก ผมจะตำน้ำพริกผัก